ค่ะ สวัสดีนักศึกษาทุกท่านนะคะ หน้าสไลด์นี้นะคะ เป็นกำหนดการจัดประสบการณ์การเรียนรู้รายชั่วโมงนะคะ ซึ่งอาจารย์ได้นำมาจากเว็บของการเรียนทางไกลของโรงเรียนวังไกลกังวลนะคะ เราสามารถดาวน์โหลดของอนุบาล 1 อนุบาล 2 เพิ่มเติมได้นะคะ รายละเอียดในรายละเอียดอันนี้นะคะ อยากจะให้นักศึกษาพิจารณานะคะ เพราะว่าเรียนอนุบาล 1 มาตั้งนานมากแล้วนะคะ ก็ยังแพ้อาจารย์แน่นอนอยู่แล้วนะคะ ก็จะต้องมีรายละเอียดนะคะว่าวันวันหนึ่งเนี่ยเขาทำกิจกรรมอะไรบ้างนะคะ อาจารย์ก็เลยดาวน์โหลดกำหนดการมาให้นะคะ มีทั้งหมด 42 หน้า โดยอาจารย์จะอธิบายของครั้งที่ 1 เท่านั้นนะคะ นักศึกษานะคะ ไม่จำเป็นจะต้องดูถึง 2 ชั่วโมงครึ่งนะคะ สามารถดูแบบสปีดหรือว่าเลื่อนนะคะ วิดีโอได้นะคะ แต่สิ่งหนึ่งที่สำคัญก็คือเรื่องของการเตรียมปลายทางนะคะ สิ่งที่ต้องเตรียมปลายทางก็คือสิ่งที่เราต้องจัดเตรียมไว้ให้ผู้เรียนของเรานะคะ ในการทำกิจกรรมนะคะ เขาจะบอกมาว่า อันนี้ให้ดู EP ไหนนะคะ ก็ประมาณแนวๆนี้ อันนี้คือกำหนดการนะคะ ต่อมา ในหน้าเว็บของการเรียนทางไกลเนี่ยค่ะ ก็จะมีแผนการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ด้วย อาจารย์ดาวน์โหลดมายังตกใจอยู่เลยค่ะ 627 หน้า นะคะ วันนี้เราจะเรียนยาวๆถึงตีสอง เอาไม่ใช่นะคะ อาจารย์ก็จะหาตรงจุดที่มันสำคัญนะคะ ชี้ชวนให้เราดูว่าตรงไหนบ้าง แล้วก็ตอนที่เราจะหาใช้นะคะ เราก็สามารถค้นหา keyword ตรงนี้นะคะ แล้วก็เลื่อนเอาได้นะคะ ไม่ต้องไปดูทั้ง 627 หน้านะคะ โดยอันแรกนะคะ สำหรับมือใหม่นะ มือใหม่นะคะ แนวทางในการจัดทำแผนการจัดประสบการณ์นะคะ ด้วยความว่า ตื่นเต้นมากเลยนะคะ ที่ต้องไปฝึกสอนในครั้งนี้ แผนก็ยังไม่ค่อยรู้เรื่องนะคะ อาจารย์แนะนำเลยว่าอยากจะทำอะไรเราต้องไปดูตัวอย่างนะคะ ให้มากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ กลัวแต่ไม่ทำอะไรเลยนะคะ ก็ไม่ใช่ทางแก้ปัญหาที่ดีนักนะคะ โดยการจัดทำแผนนะคะ อนุบาล 1 ถึงอนุบาล 3 บางเล่มก็คือ 3-6 ขวบ บางเล่มก็คือ 3-5 ขวบนะคะ แต่หลักสูตรนะคะ ห้ามดูตัวเก่านะคะ นักศึกษาต้องดูหลักสูตรการศึกษาปฐมวัย พุทธศักราช 2560 เท่านั้น นะคะ โรงเรียนจะใช้ตัวนี้เป็นหลักนะคะ แล้วก็ไปทำหลักสูตรสถานศึกษาของตัวเองนะคะ ติดต่อคุณครูพี่เลี้ยงนะคะ ขอหลักสูตรสถานศึกษาของเรานะคะ แล้วก็พิจารณาเนื้อหาในส่วนที่เราได้รับการสอน หนูติดต่อครูพี่เลี้ยงไม่ได้ ลองดูเว็บไซต์ของโรงเรียนนะคะ อาจจะมีตัวนี้อยู่นะคะ ต้องพยายามแก้ไขปัญหาแล้วแหละนะคะ เพราะว่าการทำงานในอนาคตเนี่ยก็จะมีอย่างเงี้ยมาโดยตลอดนะคะ ถ้าเราจัดการได้นะ อาจารย์ก็เชื่อว่าเราก็จะผ่านพ้นทุกวิกฤตนะคะ พอตั้งสติได้แล้วว่าเราจะต้องทำแผนการจัดประสบการณ์ สิ่งหนึ่งก็คือจะต้องวิเคราะห์โครงสร้างหน่วยจัดประสบการณ์นะคะ เพื่อให้เรียงลำดับเนื้อหาให้มันสอดคล้อง และก็ที่สำคัญคือจะต้องครบถ้วนทุกตัวชี้วัดที่กำหนดไว้นะคะ บางครั้งเราสอนเพลิน ไม่ได้วิเคราะห์ บางตัวชี้วัดเราไม่ได้สอนผู้เรียนแบบนี้ไม่ถูกต้องนะคะ เพราะฉะนั้นองค์ประกอบที่จะต้องวิเคราะห์ได้แก่สาระที่ควรรู้ ให้ไปดูที่มาตรฐาน ตัวชี้วัด สภาพที่พึงประสงค์นะคะ สิ่งเหล่านี้จะทำให้เกิด2อย่างนี้เข้าร่วมกัน ซึ่งจะปรากฏโชว์ไว้ที่แผนการจัดประสบการณ์นะคะ ก็คือประสบการณ์สำคัญทั้ง4อย่างที่เด็กปฐมวัยจะต้องรับรู้หลังจากที่เรียนกับเรานะคะ บูรณาการทักษะที่สำคัญที่เขาจะไปใช้ต่อในระดับประถมศึกษาปีที่1นะคะ ต่อมา อาจารย์ก็จะพามาดูเรื่องของกำหนดหน่วยการจัดประสบการณ์นะคะ จะต้องระมัดระวังคือทุกหน่วยควรจะครบทั้ง4ด้านนะคะ ทั้ง4ด้าน ดังนั้นแล้วเนี่ยถ้าเราเป็นมือใหม่นะคะ อาจารย์แนะนำว่า พวกนี้ค่ะ โรงเรียนจะยึดหลักสูตรแกนกลางอยู่แล้วอะนะคะ จะค่อนข้างคล้ายกันนะคะ เราก็ดูตัวนี้แล้วก็ไปเปิดคู่กับหลักสูตรสถานศึกษาเพิ่มว่ามันสอดคล้องกันไหม ถ้าเพิ่มตัวไหนเราก็มาเพิ่มรายละเอียดในส่วนนี้เพิ่มเติมขึ้นมานะคะ นักศึกษาอาจจะไม่ต้องทำเองทั้งหมดเนอะ ในเมื่อเรายังไม่ค่อยคล่องนะคะ อาจารย์ก็คิดว่าอาจจะเป็นหนทางที่หนึ่งที่ดีสำหรับเราในการทำเนอะ จะได้ไม่ท้อแท้มากนักนะคะ มาตรฐานที่1นะคะ เรื่องของร่างกายนะคะ 12 มาตรฐานอาจารย์เชื่อว่าท่องได้แล้วนะคะ เป็นตัวบ่งชี้ข้อที่2 เรื่องของสุขภาพอนามัยนะคะ แล้วก็สภาพที่พึงประสงค์เห็นไหมคะ 1 ข้อที่ 2 เลยเป็น 1.2 แล้วก็ตัวนี้ก็คือตัวบ่งชี้ 1.2 ข้อย่อยสภาพพึงประสงค์ข้อย่อยที่ 2 นะคะ นี่คือวิธีการดูเนอะ เห็นไหม มันจะเป็นยังไงคะ เป็นกล่องซ้อนๆๆๆกันนะคะ จุดประสงค์นะคะ เราเรียนนะคะ เพื่อให้นักเรียนนะคะ เพื่อให้รู้รายละเอียดเลยว่าเพื่ออะไร แต่อันเนี้ยพอเป็นตารางแล้วบางทีเขาก็ตัดทิ้งนะคะ อาจารย์แนะนำว่าให้สอบถามที่ครูพี่เลี้ยงกับอาจารย์นิเทศ หรือทำอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ หน้านี้ไม่มีเกริ่นนำ ทุกแผนก็ควรจะไม่มีเกริ่นนำนะคะ นี่คืออย่างหนึ่งนะคะ แต่ถ้ามีก็คือมีให้มันครบนะคะ ประสบการณ์สำคัญนะคะ แล้วก็สาระที่ควรเรียนรู้ พวกนี้คือรายละเอียดที่เราจะต้องทราบเรื่องของหน่วยการจัดประสบการณ์ ต่อมา วางแผนกิจกรรมรายหน่วยนะคะ ต้องครบทั้ง 6 กิจกรรม เมื่อกี้เราต้องมี 4 ด้านแล้วนะ และที่สำคัญคือจะต้องครบทั้ง 6 กิจกรรมนี้นะคะ ใน 1 วันเนี่ยควรจะครบ 6 กิจกรรมนะคะ นักศึกษาคะ มาดูตัวอย่างการวางแผนกันบ้างนะคะ ตัวอย่างการวางแผนนะคะ วันที่ 1 เห็นไหมคะ ครบกิจกรรมไหมเอ่ย ครบ 6 กิจกรรมนะคะสำหรับเล่นตามมุมนะ ทุกข้อมันเหมือนกันหมดเห็นไหมคะวันที่ 2 มีกิจกรรมอะไรบ้าง การเขียนวางแผนกิจกรรมอย่างนี้จะทำให้เราเขียนแผนได้ง่ายมากขึ้นนะคะ สรุปมา 1 แผ่นแล้วก็ค่อยมาเขียนแผนนะคะ จะทำให้เราไม่หลงลืมนะคะ แล้วก็ค่อนข้างครอบคลุมทั้งหมดนะคะ อาจารย์จะชอบเขียนให้มันครบก่อนเนาะ แล้วก็ค่อยไปขยายความนะคะ แล้วก็จะได้พิจารณาด้วยว่าถ้าเราไปแก้ส่วนหลังส่วนหน้าเราก็ต้องแก้นะคะ ให้สอดคล้องกันค่ะ มาดูรายละเอียดนะคะ 6 กิจกรรมนะคะ ในหน่วยหนูทำได้ เอ๊ะ อาจารย์คะ กิจกรรมเล่นตามมุมทำไมมีอันเดียว อย่างที่อาจารย์บอกไงคะว่าพอซ้ำกันเราก็ไม่ต้องเขียนซ้ำนะคะ เราก็จะดึงจากตารางเมื่อกี้นี้นะคะ ว่ามีอะไรบ้างมาใส่นะคะ ถ้าเกิดว่าโรงเรียนต้องการที่โรงเรียนกำหนดว่าจะต้องมีแผนผัง วิธีการก็คือทำตารางเมื่อกี้มาก่อน เสร็จแล้วให้ดูตารางนะคะ ว่าวันที่ 1 ก็ copy ของวันที่ 1 มาใส่นะคะ ก็จะทำให้เร็วมากขึ้นนะคะ ในการที่จะทำกิจกรรม วิเคราะห์หลักสูตรนะคะ แล้วก็วางแผนกิจกรรมให้ครบ 6 กิจกรรมนะคะ แล้วก็ทั้ง 4 ด้านของผู้เรียนด้วย องค์ประกอบของแผนประกอบด้วย 5 องค์ประกอบนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันว่าตัวอย่างของแผนเนี่ยมีอย่างไรบ้างนะคะ แล้วมีจุดไหนบ้างที่เราจะต้องระมัดระวังนะคะ บางคนก็เริ่มคิดแล้วว่าต้องระมัดระวังทุกจุดก็ประมาณนั้นนะคะ แต่ก็ไม่ได้ยากจนเกินไปนะ คนอื่นเขาทำได้เราก็ย่อมทำได้นะคะ ในที่นี้นะคะเขาก็จะบอกรายละเอียดมาว่าแต่ละสัปดาห์นะคะทำกิจกรรมอะไรบ้างนะคะ 1 ภาคการศึกษาระบุให้ 20 สัปดาห์นะคะ แต่จะมีวัดผลประเมินผลด้วยนะคะ ในที่นี้ก็ตก 18 สัปดาห์นะคะ แต่จริงๆแล้วจะมีวันหยุดมีวัน ประชุมต่างๆนะคะ ก็จัดการเรียนการสอนไม่ถึง แต่ว่าแผนต้องครบนะคะ บอกกับทุกท่านให้ทราบไปด้วย ในแผนนะคะต้องมีภาคผนวกด้วย อาจารย์แนะนำว่าทำเป็นแฟ้มหรือทำเป็นกล่องอะค่ะ แยกจากแผน1แฟ้ม แล้วก็ใบงาน บทร้องเพลง นิทาน หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะได้